สวัสดีเขียดผู้มีแกกทุกท่าน พบกับช่องอ่านนิยายขายกล้วยอีกเช่นเคย ช่องนิยายที่จะสร้างความระคายหูแต่ดูเพลินให้กับท่าน ก่อนรับชมฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ หรือถ้าใจป๋ามากพอ รบกวนโอนเงินผ่าน QR Code หรือกดลิงก์ใต้คำอธิบายเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับสร้างความบันเทิงให้ท่านต่อไป กำเนิดกองทัพอันเดดตอนที่ 64 เพิ่มเลเวลอย่างรวดเร็วดรอมาเดินเข้าไปตามหุบเขาราวกับยักษ์ย้ายที่ไม่อาจจะหยุดยั้งได้พื้นดินสั่นไหวทุกก้าวที่มันเดินหน้าและทำให้ลาวาไหลปะทุขึ้นมา ยักษ์ย้ายนี้อุ้มโครงกระดูกกับเอฟสาวไว้ในมือข้างหนึ่งปลอดภัยจากหินที่กระเด็นขึ้นมาจากพื้น เดฟรู้สึกว่าเขากำลังยืนอยู่บนแผ่นดินที่สั่นไหวไปมา เฮ้มีข่าวร้าย เดฟหันกลับไปมองเธอเพื่อนฉันส่งข้อความส่วนตัวมาเดว่าสเตเตอร์เคลื่อนไหวแล้วกิลนั้นได้ส่งผู้เล่นหมาหมื่นคนลงมาที่ดันเจียนดักเทรดดิ้งโลนแอโร่พูดขึ้นด้วยความกังวล เดฟยักไหล่ก็เหมือนกับที่ฉันคาดเอาไว้ทุกคนต้องการโลกใต้ดินแม้ว่าประตูนี้จะเปิดแค่3 วันก็ตาม มือเขาลูบไปที่หนวดพร้อมกับทำท่าคิดเราต้องล่วงหน้าไปก่อนที่พวกนั้นจะแห่กันมาที่นี่เราเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆไม่ได้เราต้องหาที่ที่พวกนั้นจะตามล่าเราไม่ได้ดินแดนอันเดดคงเป็นที่หนึ่ง มันจะดีกว่าถ้าเราข้ามภูเขาที่นี่ไปได้บางทีเราอาจจะหาดินแดนอันเดดนั่นเจอ อันเดดน้อยที่นี่น่าอยู่ภายใต้ท้องฟ้าเดียวกันกับเขตอันเดดจริง เจ้าบอกว่าเราจะหนีไปที่นั่นแต่ระยะทางระหว่างบ้านเรากับที่นี่ต้องใช้เวลาหลายเดือนในการเดินทางแม้ว่าจะมีค่าช่วยก็ตาม เดฟพยักหน้าข้อมูลที่เชื่อถือได้นี้มีประโยชน์แม้ว่าจะเป็นข่าวร้ายก็ตามการเข้าไปยังเขตอันเดดนั้นไม่ใช่ตัวเลือกอีกต่อไปอย่างน้อยมันก็ให้ความปลอดภัยกับพวกเขาทันทีไม่ได้ดรอมายังคงพูดต่อไม่นานฉันก็จะจากนายไปนี่ไม่ใช่ตัวเลือกของข้าแต่เพราะพลังที่ดึงข้ามาหาเจ้าดรอมาฮึดฮัดแล้วบอกบางอย่างออกมาที่นี่บางทีอาจจะทั้งดินแดนนี้นั้นเต็มไปด้วยพลังงานปีศาจข้าไม่สามารถเรียกกองทัพของข้ามาช่วยเจ้าได้เลยข้ากลัวว่าเจ้าต้องออกจากที่นี่โดยไม่ได้อะไรจากดินแดนนี้ เดฟรู้ว่าพลังปีศาจที่ว่าคือคำจำกัดความที่ระบบเกมตั้งขึ้นมาพูดถึงพลังปีศาจแล้วผู้พิทักษ์แรมชาก่อนหน้านี้ได้ให้หน้าที่กับเราให้ฆ่าปีศาจมากที่สุดเท่าที่ทำได้ เสียงหัวเราะดังขึ้นมาจากอกของรอมะแรมชาไอหินแก่นั่นยังคงต้องการสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เสมอ ด้วยเวลาแค่3 วันในโลกใต้ดินพวกผู้เล่นคงยุ่งอยู่กับการต่อสู้และหาของโลกนี้ทำให้หลงได้ง่ายๆแม้ว่าพวกนั้นจะตามหาพวกเขาแต่มันก็คงเป็นงานที่ยากในการหาพวกเขาเจอ แต่รอยเท้าของรอมะนี่สิที่จะนำความตายมาหาพวกเขา5 พวกเขามาถึงที่ริมบึงมันดูไร้ชีวิตชีวาผิวน้ำแน่งนิ่งและกลิ่นเน่ากับกำมะถันก็ลอยขึ้นมาจากน้ำสีเขียว โลนแอโร่เอามือปิดจมูกทันทีเหม็นจริงๆไม่ได้แย่เท่ากับถุงเท้าของราฟหรอกเดฟกระซิบ ใครคือราฟโลนแอโร่ ถาม เพื่อนฉันเขาเป็นสมาชิกของ เดฟหยุดเขาเกือบให้ข้อมูลที่จะนำไปสู่ตัวจริงของเขา ช่างเถอะเขาพูดขึ้นดรอมาเดินลงไปในน้ำจนทำให้คลื่นกระจายทุกก้าวที่เดิน เมื่อเดินมาได้ถึงครึ่งทางก็มีมอนสเตอร์ที่เหมือนกับไดโนเสาร์ที่มีหัวเป็นงูสองหัวโผล่ขึ้นมาจากน้ำมันแยกเขี้ยวและแผ่หัวทั้งสองของมันออกราวกับขู่คอของมันถูกกระบองฟาดเข้าใส่จนทำให้มันจมกลับไปในน้ำนี่คือความตื่นเต้นเดียวในการเดินข้ามแม่น้ำและในที่สุดดรอมะก็เดินขึ้นฝั่งได้ที่ภูเขาเดฟได้มองไปรอบๆและไม่ค่อยพบมอนสเตอร์อยู่โดยรอบยกเว้นแค่ต้นไม้แปลกๆไม่กี่ตัวคนเราอาจจะคิดว่ามันไม่มีชีวิตที่นี่ดรอมะยังคงเดินหน้าต่อจนกระทั่งมายืนอยู่ตรงหน้าสิ่งที่เหมือนถ้ำขนาดใหญ่ ตรงนั้นดรอมาพูดขึ้นและมองไปที่ทางเข้าถ้ำนายมั่นใจนะว่าจะเดินหน้าต่อฉันชื่นชมกับความทะเยอทะยานที่อยากแข็งแกร่งขึ้นแต่ฉันไม่อยากให้นายต้องตาย เดฟประทับใจตัวดรอมาตั้งแต่ที่เขาปลดปล่อยยักษ์ย้ายนี่ออกมาได้เบอร์เซอร์เกอร์นี้เหมือนจะผูกพันกับเขาหรืออย่างน้อยก็เป็นสิ่งที่ AI ต้องการให้เดฟเชื่อ ขอบคุณที่เป็นห่วงดรอมะ โลนแอโร่ขัดขึ้นมาเดวาสเตเตอร์เพิ่งจะเอาชนะปีศาจที่เฝ้าทางเข้าเอาไว้ได้ เดฟพยักหน้ามันมีทางเดียวสำหรับเราแล้วเดินหน้าต่อดรอมาเดินเข้าไปในถ้ำต่อทันที กำแพงถ้ำแห่งนี้มีสิ่งที่ส่องแสงสลักเอาไว้ภายในกำแพง เพชรตาของโลนแอโร่เป็นประกายขึ้นมาทันที อะไรนะเดฟถาม พวกนี้คือเพชรโลนแอโร่พูดขึ้นแม้ว่าเธอจะตื่นเต้นแต่เธอก็ยังแสดงท่าทีผิดหวังออกมา เธอไม่ใช่นักขุดเหมืองนี่เธอจะเสียใจไปทำไม โลนแอโร่เข้าไปตรวจสอบเพชรก้อนหนึ่งใกล้ๆแล้วถอนหายใจออกมาด้วยความผิดหวัง แม้ว่าฉันจะเป็นเพชรแต่ของพวกนี้ขุดออกมาไม่ได้มันมีไว้แค่ให้แสงสว่างที่นี่ พวกเขาเดินทางกันต่อในถ้ำที่มีแสงสลัวจากเพชรที่ฝังอยู่ในกำแพง มนุษย์นี่พูดมากจริงๆรอมะฮึดฮัดออกมาคนตายไม่ได้ใช้ประโยชน์จากของพวกนี้ เสียงกรีดร้องดังออกมาจากส่วนลึกในถ้ำจนทำให้เดฟต้องขนลุก เดฟเห็นเงาสิ่งมีชีวิตมากมายบินออกมาจากส่วนลึกภายในถ้ำมุ่งหน้าเข้ามาหาเขา เดฟตรวจสอบมอนสเตอร์ตัวแรกทันที กากอย ปีศาจ เลเวล 95 พลังชีวิต 5,000 ลด damage 2,000 ดูดซับเวท 100 พวกกากอยเหล่านี้ไม่อาจจะพัฒนาตัวเองออกไปได้และถูกสาปให้อยู่ในรูปลักษณ์เช่นนี้และโชคชะตาของพวกมันคือพวกต่ำสุดในหมู่ปีศาจ แม้ว่าจะค่อนข้างอ่อนแอแต่ก็มีจำนวนมากทดแทนพลังที่ขาดหายไป พวกมันคือมนุษย์หินที่มีปีกเหมือนกับค้างคาวและเขาที่หน้าผากดรอมาได้วางเดฟกับโลนแอโร่ลงไปที่พื้นก่อนจะเหวี่ยงกระบอกงเปลี่ยนพวก monster กลายเป็นฝุ่น เดฟได้ใช้ Spectral Bomb และปล่อยกะโหลกเข้าใส่ฝูงกากอยจากนั้นก็ได้ทำการจุดระเบิดส่วนโลนแอโร่นั้นได้ยิงธนูเข้าใส่พวก monster ทีละตัวตัว เสียงการระเบิดพวกกากอยส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดดังก้องไปทั่วทั้งถ้ำ เลเวลของรอมานั้นสูงซะจนพวก monster เหล่านี้ทำ damage แม้แต่หลักเดียวกับเขาไม่ได้ ท่ามกลางความวุ่นวายนั้นเดฟก็ได้รับแจ้งเตือน เลเวล skill Spectral Bomb เพิ่มขึ้นมาเป็นเลเวล 5 การใช้งาน skill แต่ละครั้งจะเรียกระเบิดขึ้นมาได้ 2 ลูก skill นี้ทำให้เดฟร่ายมันออกมาได้ 2 เท่าต่อนาทีโดยมี cooldown 30 วินาที สวยสิ เดฟได้ทำการร่าย Spectral Bomb ทันทีที่มัน cooldown เสร็จ หัวกะโหลกสองอันโผล่มาตรงหน้าเดฟมันส่องแสงออกมามากกว่าเดิมและดูชั่วร้ายกว่าแต่ก่อนเขาได้ส่งระเบิดนั้นเข้าใส่กลุ่ม monster ทันที ด้วยหัวกะโหลกที่เพิ่มมา2เท่านี้ก็ทำให้เขาได้ XP เป็น2เท่าไปด้วยดราม่าเหวี่ยงกระบองของเขาทำลาย monster ที่เดฟทำการโจมตีเพิ่ม XP ที่เขาได้รับมา พวกกากอยนี้ไม่ได้เกิดเร็วเท่ากับอัตราการฆ่าของรอมาสุดท้ายแล้วการต่อสู้นี้ก็ค่อยๆจบลง เดฟเห็นจุดแสงที่แตกกระจายในหมู่กากอยที่ตายไปเขาคุกเข่าลงไปแล้วหยิบมันขึ้นมา มันมีหน้าต่างแจ้งเตือนโผล่มาตรงหน้าเขา Uncut Diamond วัสดุสร้าง โลนแอโร่ฉันมีข่าวดีให้เธอ เขาเอาเพชรในมือยื่นไปให้เธอดูเรารวยแล้ว จบแล้วจ้า หลังรับชมฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ แล้วอย่าลืมโอนเงินผ่าน QR Code ที่แสดงด้วยนะจะท่าเอ็นดูกัน